เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาภัทรทองศรีเกตค่ะ เคยไหมคะที่ถามคำถามออกไปแล้วเนี่ย แล้วก็ได้ความเงียบกลับมาค่ะ หรือว่าคำตอบที่ได้เนี่ยก็คล้ายๆคำถามที่เราถามไปเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนัก ก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะ เราพูดอะไรไปเขาก็เขาก็แค่เอออไปอย่างนั้นอะนะคะ ก็คือวันนี้จะมานำเกณฑ์ทำบทความมาฝากนะคะ ชื่อ สิบเอ็ด วิธีการตั้งคำถามเพื่อปลดล็อกคำตอบที่ใช่ค่ะ เขาบอกว่า Good Leaders Ask Great Question นะคะ ก็คือผู้นำที่ที่เก่งอะค่ะ ก็จะสามารถถามคำถามที่สามารถที่จะดึงคำตอบของคนที่ตอบของลูกน้องของทีมงานนะคะ ออกมาได้นะคะ ที่เป็นคำตอบที่แท้จริงอะค่ะ ทักษะในการรู้จักเลือกใช้คำถามที่ถูกต้องในการประชุมนะคะ หรือการทำงานเนี่ย หรือการใช้ชีวิตประจำวันก็ตามนะคะ จะทำให้เราอะได้รับความคิดเห็นที่แท้จริง แล้วก็ได้กระตุ้นให้กับคู่สนทนาค่ะ ได้มีโอกาสพูดในสิ่งที่เขาคิดได้มากขึ้นค่ะ ก็บทความที่เกดนำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นบทความจาก Medium นะคะ เขียนโดยคุณ Bobby Powers ค่ะ บทความนี้มีชื่อว่า How to Ask Better Questions ค่ะ ก็คือ สิบเอ็ด หลักการนะคะที่สามารถ unlock คำตอบที่ที่ถูกต้องจากการถามคำถามที่ที่ใช่ค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ถามคำถามทีละหนึ่งคำถามค่ะ เราอาจจะมีคำถามมากมายในหัวเลยนะคะ ที่ที่อยากจะถามออกไปหรืออยากจะสนทนาออกไปนะคะ แต่ว่าให้เรียบเรียงแล้วก็เลือกที่จะพูดและตั้งคำถามทีละหนึ่งคำถามค่ะ เพื่อให้คนตอบนะคะเขาให้ความสำคัญกับกับการตอบคำถามนั้นแล้วได้ได้หยุดคิดได้ไตร่ตรองแล้วก็มีสมาธิในการเรียบเรียงคำตอบออกมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ เลือกใช้คำถามที่สั้นกระชับแล้วก็สื่อความชัดเจน ก็คือคำถามที่เราจะสร้างมันออกไปในการตั้งเป็นคำถามอะค่ะ มันควรจะสั้นกระชับนะคะ แล้วก็ฟังแล้วเข้าใจได้ว่าถามถามถึงอะไรอะค่ะ คือเลี่ยงการใช้คำถามที่กล่าวอารัมภบทเยินเยอะนะคะ หรือว่ามีคำพูดที่แบบซ้อนกันวนไปวนมาจนบางครั้งมีคำถามซ้อนคำถามเข้าไปอีกอะค่ะ จนคนตอบเนี่ยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วต้องการถามอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มตอบคำถามตรงไหนดีนะคะ มันก็จะอาจจะได้คำตอบจากคำถามสุดท้ายที่พูดอะค่ะ ข้อที่สามค่ะ เอ่อ สบายๆนะคะ เงียบแล้วก็รอคำตอบค่ะ มีบทความหนึ่งนะคะ บอกว่า คนอเมริกันจำนวนมากเลยค่ะ ที่มีความลุกลุกลนค่ะ เหมือน awkward อะค่ะ มีความเงียบ เมื่อ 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 เมื่อมีความเงียบเกิดขึ้นหลังจากถามคำถามออกไปแค่สี่วินาทีอะค่ะ ก็คือ ก็คือร้อนรนหรือว่า รู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนโลกใช่ไหม ว่า ถามไปแล้วเนี่ย ทำไมถึงเงียบ ซึ่งความเงียบนั้นมันมีแค่สี่วินาที ก็ ก็ทนไม่ได้แล้วนะคะ เขาบอกว่าคนที่เป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำมือใหม่นะคะ มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำลายความเงียบนั้น เกิดเราอยู่ที่ประชุม หรือเราคุยกับลูกน้อง แล้วเราตั้งคำถามออกไปเนี่ย แค่สี่วิถ้าเขาไม่ตอบเนี่ย เราก็จะต้องถามคำถามใหม่เข้าไป หรือว่า เอาความเห็นอะไรขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้คำตอบ เพราะเราไม่ได้เว้นให้ ให้คนตอบเขาหยุดคิดเลยอะค่ะ ก็แค่ แค่สี่วิ แต่ความรู้สึกเรามันคือ รู้สึกเหมือนนานมากไปอะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกว่า ความเงียบอะไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไป แต่มันคือเวลาที่อีกฝ่ายกำลังคิด แล้วก็ทบทวนคำ- คำตอบที่ต้องการจะพูดออกมา เขากำลังกลั่นกรองคำตอบมาค่ะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเงียบเนี่ย คิดแล้วก็ตั้งใจตอบ แปลว่าคุณน่ะตั้งคำถามได้ถูกต้อง ข้อที่สี่ค่ะ ฝึกตั้งคำถามปลายเปิดนะคะ คำถามปลายเปิดหรือคำหรือใช้คำว่า open end question นะคะ ก็คือคำถามปลายเปิดเนี่ยหมายถึงคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัวนะคะ แค่คำว่า yes หรือ no เนี่ย ก็คือคำถามปลายเปิดไม่ได้มีคำตอบแค่ yes หรือ no นะ แต่ว่าจะให้โอกาสคนตอบเนี่ยได้แชร์ไอเดีย แชร์ความคิดเห็นออกมา คำถามประเภทนี้จะกระตุ้นให้เกิดการสนทนาออกรสออกชาติมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นเมื่อเราเดินออกจากโรงหนัง แล้วก็หลังจากดูหนังจบกับเพื่อนออกมาแล้วนะคะ แล้วถามเพื่อนว่า เธอคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้นะคะ กับอีกคำถามนึงถ้าออกจากโรงหนังแล้วถามเพื่อนว่าเธอชอบหนังเรื่องนี้ไหม คำตอบมันจะต่างกันนะคะ มันจะ generate ไอเดียในการสนทนาแลกเปลี่ยนกันที่ต่างกันเลยค่ะ กับชอบไหมกับกับคิดยังไงกับเรื่องนี้ มันมันก็จะแตกออกไปได้เยอะเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างของคำว่า open end question ค่ะ ก็ก็ฝึกฝึกลองใช้คำถามปลายเปิดดูนะคะ คือตั้งการตั้งคำถามปลายเปิดก็ไม่ได้บอกว่ามันจะดีกับการตั้งคำถามปลายปิดนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับกาลเทศะที่เลือกจะใช้นะคะ เพียงแต่ว่าคำถามปลายปิดเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันเป็นมีมันมี bias อยู่ในคำถามนะคะ ทำให้คำตอบถูกชี้นำแล้วเราอาจจะไม่ได้คำตอบที่แท้จริง แต่คำถามปลายเปิดเนี่ยมันจะเปิดกว้างในการในการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้มากกว่าค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ หลีกเลี่ยงคำถามประเภท ทำไมทำแบบนั้น ทำไมทำแบบนี้ คือคือ why อะค่ะ แต่ why ของเขาไม่ใช่ why ไม่ใช่ why แบบทำไมให้ให้ให้เขาออกความเห็นนะ แต่เป็นการ why แบบว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ อะไรคือมันมีคำแนะนำแทรกไปอยู่ในคำว่า why นั้นด้วยนะคะ ลักษณะคำถามนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นประโยคที่มีความคิดเห็นนำไปก่อน แล้วแบบไอ้ความคิดเห็นนั้นนะคะทำให้คนตอบเนี่ยเขารู้สึกตั้งกำแพงแล้วก็มีอคติป้องกันตัวตั้งแต่แรกเลยว่าเราอะเหมือนกับไปตั้งแง่อะไรกับเขาหรือเปล่าในทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือหากหากเราต้องการชวนคนมาสนทนาร่วมวงกับเราหรือมาออกความคิดเห็นนะคะ การดักทางตั้งแต่เริ่มต้นสนทนาเนี่ยมันอาจจะเป็นการจบบทสนทนาไปเลยทันทีก็ได้นะคะ คือตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำไปก็คือเราจะได้ความเงียบกลับมาค่ะ เพราะว่าแค่ว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ก็เขาก็รู้สึกไม่เห็นด้วย หรือว่าเขาคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปหาเรื่องเขาก็ไม่ตอบแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่หกค่ะ ถามคำถามด้วยคำว่าอะไรและอย่างไรนะคะ อะไรก็คือ what นะคะ อย่างไรก็คือ how นะคะ มันมีหลักการของของการเขียน story นะคะ การเขียนเรื่อง การเขียนข่าวอย่างเงี้ยนะคะ ว่าในเรื่องเล่าหรือข่าว story ต่างๆที่เขียนเนี่ย มันต้องมีหลักการ ห้า ดับเบิลยู กับ หนึ่ง เอช นะคะ W ก็คือ who what where when why แล้วก็ หนึ่ง H ก็คือ how นะคะ ใครอะไรที่ไหนอย่างไรทำไม แล้วก็ how นะคะ เป็นหลักการของการเขียนบทความเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เวลาสื่อสารออกไปเป็นเป็นเรื่องเล่าเนี่ย ก็จะมีทำให้คนอ่านมีความสนใจและเข้าใจในเรื่องมากขึ้น สามารถจะแบบเจาะลึกด้วยคำถามเหล่านี้ลงไปในเชิงลึกมากขึ้นนะคะ แต่ในทั้งหมดจะมีตัวเด่นอยู่สองตัวคือ what กับ how นะคะ ที่จะช่วยขยายความให้ลงลึกลงไปได้อีกอะค่ะ คำถามด้วยที่เริ่มต้นด้วยคำว่า what และและ how เนี่ย ก็คือจะเชิญชวนให้คนเนี่ยสามารถแชร์ไอเดียแตกประเด็นออกไปได้อีกนะคะ เช่นคุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คือมันเป็นคำถามที่ที่เปิดออกไปได้อีกนะคะ ก็คือมีสองตัวนี่แหละใน ห้า ดับเบิลยู กับ หนึ่ง เอช ก็คือ what กับ how นะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะ ข้อที่เจ็ดค่ะ พิจารณาความเหมาะสมว่าควรถามคำถามที่สร้างคำตอบให้กว้างขึ้นหรือแคบลง มันก็ไม่มีอะไรถูกต้องนะคะ อยู่ที่กาลเทศะเลยว่าในเวลานั้นเนี่ยคำถามที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการสร้างให้มีคำตอบที่มากมายหลากหลาย หรือคำถามที่เราถามเนี่ยเป็นการจะสรุปให้คำตอบมันแคบลงนะคะ เหมือนเป็น funnel ของการตอบคำถามอะค่ะ ว่าจะเป็นกรวยปลายปากเปิดหรือกรวยปลายปากแคบลงนะคะ ก็คือเราต้องรู้จังหวะว่าควรใช้คำถามประเภทไหนในในการดำเนินการสนทนานะหรือในที่ประชุมอะไรก็ตามนะคะ ก็คือกรณีที่เราต้องการไอเดียเนี่ยเราถามคำถามกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นที่สร้างสรรค์แล้วก็หลากหลายขึ้นมานะคะ เช่นเราต้องเช่นคำถามว่าเราควรปรับปรุงกระบวนการขายของเราอย่างไรได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะนี่คือคำถามที่ open funnel เลยก็คือเปิดกว้างให้ให้ให้ออกความเห็นเลยนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ต้องการการตัดสินใจนะคะ หรือมันก็คือต้องการข้อสรุปแล้วอะคำคำถามที่ถามต้องสร้างลู่ให้แคบลงตัดตัวแปร เริ่มตัดตัวแปรที่ไม่ใช่ออกนะคะจนเหลือตัวเลือกให้น้อยที่สุด แล้วก็ให้ผู้ตอบนะตัดสินใจตอบได้ง่ายขึ้น เช่น ไอเดียไหนเป็นไอเดียที่คุณเห็นด้วยมากที่สุด หรือสามเรื่องในทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ยมันมีเรื่องไหนที่คิดว่าต้องทำเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันเนี้ยข้อเจ็ดเนี่ยมันคือ ทักษะในการเลือกค่ะ เลือกใช้คำถามเนาะว่าจะเลือกใช้คำถามปลายเปิดหรือขอโทษ คำถามปลายเปิดอ่ะหรือคำถามปลายปิดนะคะ ข้อไม่ใช่ครับ คำถามก็เรียกคำถามที่สร้างคำตอบให้กว้างขึ้น หรือคำถามที่สร้างคำตอบให้แคบลงนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ถามให้คนอะเลือกชั่งน้ำหนัก ในการตัดสินใจอีกรอบนึง เหมือนกับเราเราถามความคิดเห็นแล้วเราถามย้ำอีกทีนึงว่า จริงๆแล้วคุณเห็นด้วยกับข้อไหนมากที่สุด หรือว่าคุณคิดว่าข้อนี้มันมันใช่หรือเปล่าอีกอีกรอบนึงค่ะบางครั้งในระหว่างการเสนอความเห็นมันก็อาจจะเป็นเราเราเรา feel free ใช่ไหมคะเราปล่อยให้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันความคิดเห็นแรกก็อาจจะมีความเห็นอื่นๆเพิ่มเข้ามาแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็สุดท้ายก็ต้องกลับมาลง โทนอีกครั้งหนึ่งว่าให้คนที่คนที่สนทนากับเราเขาชั่งน้ำหนักดูว่า สิ่งที่เขา พูดออกมาคำตอบนั้นน่ะมันใช่คำตอบที่เขาคิด ยังยังคิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ หมายถึงว่าเออ เช่นเช่นเหมือนเราประชุมไปสักพักหนึ่งเราก็หาข้อสรุปละนะคะเช่นถามคำถามว่า คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรในขั้นตอนต่อไปนะคะหรือว่าคุณคิดว่า ทางเลือกไหนควรจะเป็นทางเลือกที่ดำเนินการโดยด่วนที่สุดอะไรประมาณเนี้ยสามวิธีการหรือห้าวิธีการที่ควรจะทำมันมีอะไรบ้างก็ค่อยๆคัดๆออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ในการประชุมมันจะมีไอเดียที่มากมายอะค่ะที่คนเสนอความเห็นมานะคะแต่ว่าในทางปฏิบัติเรายังไงต้องเลือกเรื่องที่ลงมือทำก่อนอยู่แล้วมันทำทุกเรื่องพร้อมกันไม่ได้นะดังนั้นเนี่ย มีความจำเป็นที่เราจะต้องมีคำถามที่ที่ทบทวนนะคะให้หาข้อสรุปเพื่อเป็นแนวทางว่าจะลงมืออะไร action อะไรก่อนนะคะก็คือข้อแปดเนี่ยหมายถึงว่าถามให้เลือก เลือกถามตั้งคำถามให้คนตอบเนี่ยชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งว่าใช่ใช่อย่างที่ต้องการหรือเปล่านะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ใช้กลยุทธ์ในการตั้งคำถามปลายปิดเมื่อกี้พูดถึง open end question ไปแล้วนะคะอันนี้จะพูดถึง close end question นะคะก็ไม่มีอะไรดีกว่าอะไรแต่ว่าอยู่ที่การเลือกใช้งานนะคะ ใช้กลยุทธ์ถ้าใช้ close end question เนี่ยก็คือเพื่อผลักดันให้เกิดการตัดสินใจนะคะคำตอบของคำถามประเภทนี้จะเป็นเพียงแค่ yes หรือ no เราก็ต้องสร้างทางเลือกประกอบการตั้งคำถามขึ้นมาด้วยก็คืออยู่ที่คนตั้งคำถามอีกเช่นกันค่ะถ้าสร้าง สร้างคำถามได้ดีนะคะคนฟังจะเข้าใจเราก็เราก็ออกความเห็นในความทางเลือกได้ว่า yes หรือ no นะคะ คือการประชุมระดมสมองเนี่ยพวก brainstorm ต่างๆมันก็จะเริ่มต้นด้วยคำถามประเภทคำถามปลายเปิดเนาะส่วนใหญ่แล้วเพื่อรับฟังไอเดียแล้วก็ เพื่อหาข้อพอตอนสุดท้ายต้องหาข้อสรุปของการประชุมแล้วเนี่ยก็ต้องตามด้วยคำถามปลายปิดนะคะจากสิ่งที่รับมาแล้วก็ หาหาทางปฏิบัติต่อไปไม่งั้นมันก็จะเยินเยอะอะค่ะนะคะ เพื่อให้มีมีประสิทธิภาพก็จะได้รู้ว่าอะไรควรต้องควรต้องทำก่อนนะคะข้อที่สิบค่ะ ระวังระวังการแอบซ่อนคำตอบลงในคำถามค่ะ คือเราเผลอเราคือเราชอบมีในใจบางทีเราถามอะไรใครออกไปอ่ะเราก็พอจะมีคำตอบในใจอยู่บ้างเราก็เผลอเอาคำตอบนั้นอ่ะใส่ลงไปในคำถามนั้นด้วยคือเป็น เป็นการใส่ความเห็นล่ะเหมือนเป็นการ ชอบตั้งคำถามที่สอดแทรกความคิดเห็นลงไปนะคะสุดท้ายก็ไม่ใช่จะไม่ได้คำตอบที่แท้จริงอยู่ดีนะคะเช่นแม่ถามลูกชายว่าลูกว่าไหมว่าลูกของเพื่อนอ่ะเออเพื่อนว่าว่าเพื่อนของลูกเนี่ยชอบชวนพาไปทำเรื่องที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแม่ก็มี bias มาละลูกก็แบบไม่อยากตอบว่าคุยชวนคุยต่อแม่ต้องว่าเพื่อนหรือต้องโดนบ่นต่อแน่เลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือเจ้านายถามลูกน้องว่าเอ้ยก็แค่ทำแบบนั้นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ล่ะ เขาก็รู้ดูทรงแล้วถ้าคุยต่อเนี่ยถาม อาจจะต้องถูกตำหนิต่อไปก็ได้นะคะก็บอกว่าการแนบคำตอบไปพร้อมคำถามเนี่ยแทบจะไม่ได้คำตอบอะไรที่แตกต่างเพิ่มขึ้นมาเลยค่ะเพราะเราอะไปควบคุมคำตอบตั้งแต่แรกแล้วนะคะก็ระวังนะคะอย่าอย่าใช้แบบนั้นแต่จะเผลอใช้กันบ่อยๆเนาะ ข้อที่สิบเอ็ดข้อสุดท้ายนะคะก็ทั้งหมดที่พูดมาล่ะก็คือ ให้สร้างมาตรฐานของคุณในการตั้งคำถามค่ะมันมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะต้องต้องพูดให้ให้เคยปากต้องฝึก skill นี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในในภาวะไหนนะคะในภาวะพร้อมหรือไม่พร้อม บางเรื่องเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่เหตุการณ์สำคัญหรือคนนี้สนิทหรือว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญพูดไปเรื่อยๆก็ได้แต่บางครั้งมันก็ มันก็ไป ไปทำลายความสัมพันธ์หรือบางครั้งเราก็ได้คำตอบที่มันไม่ใช่คำตอบที่ที่ควรจะต้องทราบจริงๆเราเราก็พลาดเราเข้าใจผิดไปเลยนะคะถ้าเกิดว่า อีกฝ่ายเขาไม่ได้ตอบเรื่องจริงๆกับเราเพราะเราไปเผลอใช้นิสัยแบบนี้นะคะในในหลายข้อที่พูดมาทั้งต้นนะคะดังนั้นเนี่ย มันก็คงต้องเป็นควรฝึกเป็นนิสัยมาตรฐานนะคะว่า ในการจะตั้งคำถามอะไรออกไปเนี่ยเพราะว่าให้คุณไตร่ตรองและขัดเกลาคำถามทุกครั้งที่พูดออกไปจะได้เป็นมาตรฐานในการในพฤติกรรมของเรานะคะ เพราะอย่าลืมไปว่าอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณตั้งคำถามอ่ะคุณคิดคำถามขึ้นมาตั้งแปลว่าจริงคุณต้องการคำตอบไงและคำตอบนั้นก็ต้องสำคัญแหละคุณสักอย่างใช่ไหมก็คือสำคัญต่อการกระทำต่อไปว่าคุณตัดสินใจทำอะไรต่อหรือว่าสำคัญต่อความสำเร็จที่คุณจะต้องทำว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่คำตอบที่จะได้มาแล้ว คุณต้องเลือกคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สำคัญต่อความสัมพันธ์ด้วยนะคะถ้าเกิดแบบใครก็รู้สึกว่าคุยกับเราไปคำถามเราเป็นคำถามที่ถามไปอย่างนั้นแหละไม่ไม่จริงใจไม่ได้สนใจคำตอบเขาก็ไม่อยากจะจะจะบอกอะไรเราอะค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยการตั้งคำถามได้ดีนะจะปลดล็อกให้เกิดคำตอบที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์สะท้อนความคิดเห็นที่แท้จริงของคนตอบด้วยนะคะก็สิบเอ็ดข้อนี้นะคะคุณทำได้แล้วกี่ข้อคะทวนนะคะข้อแรกก็คือถามทีละหนึ่งคำถามข้อที่สองเลือกใช้คำถามที่สั้นกระชับสื่อความชัดเจนข้อที่สามก็สบายๆนะคะเงียบรอคำตอบอย่าตื่นเต้นภายในสี่วิมากเกินไปนะแล้วก็ข้อที่สี่คือตั้งคำถามปลายเปิดฝึกตั้งคำถามปลายเปิดแต่ต้องรู้แล้วว่าใช้เมื่อไหร่ข้อที่ห้าเรียกคำถามประเภททำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะไม่ทำอย่างนี้ล่ะอย่างเงี้ยคำถามข้อที่หกนะคะตั้งคำถามด้วยคำว่า อะไรอย่างไรนะคะจะเป็นการสร้างประเด็นแนวคิดสร้างสรรค์ที่คนอีกฝ่ายจะตอบได้เยอะมากนะคะข้อที่เจ็ดพิจารณาความเหมาะสมค่ะว่าควร ใช้คำถาม open end หรือ close end นะ อันนี้เป็นเรื่องของของกาลเทศะและก็ skill ที่ต้องฝึกด้วยนะว่าต้องใช้เวลาไหนทำให้การประชุมไม่เยินเยอะนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ถามให้คนเลือกชั่งน้ำหนักเพื่อตัดสินใจนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เขาพูดพูดออกมาเนี่ยเขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ข้อที่เก้านะคะ ใช้กลยุทธ์ตั้งคำถามปลายปิดค่ะ คือ close end question นะคะ ก็ฝึกใช้ก็คือฝึกฝึกใช้คำถามลักษณะนี้แล้วก็ต้องรู้ว่าคำถามลักษณะนี้ใช้ในเวลาไหนนะคะ ข้อที่สิบค่ะ อย่าแอบซ่อนคำตอบลงไปในคำถามนะคะ การใส่ความเห็นลงไปในคำถามเนี่ย มันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่กล้าตอบอะไรมาอีกเลยนะคะ ก็ข้อสุดท้ายก็สร้างมาตรฐานของคุณขึ้นมาค่ะเกดก็มีแปะบทความไว้ในลิงก์ข้างใต้พอดแคสต์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากอ่านเป็นบทความก็ไปกดฟังได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ